ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่อุ๋นะคะ Supassara.mutanon ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึง ห้า ข้อดีนะคะของการไปเรียนต่อแพทย์ที่ต่างประเทศนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วมีแบบน้องๆหลายคนนะหรือผู้ปกครองทักพี่อู๋เข้ามาว่าแบบเออเคยได้ยินว่าการเรียนต่อแพทย์ต่างประเทศอ่ะมันไม่ค่อยดีนะคะ ประมาณแบบได้ยินแต่ปัญหาหรือว่าข้อเสียของมันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึง ห้า ข้อดีบ้างนะคะ ว่ามันจะมีอะไรบ้างเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจไปเรียนต่อแพทย์ต่างประเทศค่ะก็เดี๋ยวไปฟังกันเลย ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือ skill ทางด้านภาษานั่นเองนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนแพทย์ที่ต่างประเทศได้ ซึ่งส่วนใหญ่หลักสูตรจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราจะต้องฟังพูดอ่านเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้คล่องนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียน นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังจะได้ skill ภาษาณประเทศนั้นๆที่เราไปเรียนติดตัวกลับมาด้วย เพราะว่าตลอด หก ปีเนี่ยคือน้องไปอยู่ที่นั่นใช้ชีวิตที่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือเราต้องเรียนรู้ภาษาที่นั่นด้วยนะคะ ประมาณนี้ อย่างพี่ไปเรียนจีนที่จีนนี้ใช่ไหมคะ ก็คือจะได้ภาษาจีนเนี่ยติดตัวกลับมาด้วยนะคะ ก็คืออย่างเช่นเพื่อนพี่เนี่ยที่ไม่เคยมี skill ด้านภาษาจีนมาก่อนเลยนะคะ ไปเรียน หก ปีเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ฟังพูดอ่านเขียนได้นะคะ แบบใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือข้อได้เปรียบข้อแรกเลยนะคะ ที่เป็นข้อดีของการไปเรียนแพทย์ที่ต่างประเทศค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือ connection นั่นเองนะคะ ก็คือการที่เราไปเรียนแพทย์ที่ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะได้รู้จักอาจารย์นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่มาจากแบบหลากหลายชาตินะคะ คือแบบอย่างเช่นตัวส่วนตัวพี่อู๋เองเนี่ยก็คือในห้องเพื่อนต่างประเทศจะมีเยอะมากนะคะ แล้วก็แบบอาจารย์ที่แบบสอนเราหรืออะไรเงี้ย คือแบบบางท่านคือเขาแบบเก่งมากๆจริงๆ คือเขาแบบบางท่านนี่คือแบบไปเข้าร่วมแบบการวิจัยของทางด้านแบบวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ที่แบบอาจารย์ที่เขามาสอนเราจริงๆอะนะคะ ของจีนอะไรเงี้ย คือรู้สึกว่าแบบเราได้แบบเจอคนเก่งๆ หรือว่าได้ประสบการณ์หรือว่าได้ connection เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนจากรุ่นพี่นะคะ หรือว่าจากคณะอาจารย์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกข้อดีหนึ่งเนาะของการที่แบบถ้าเราไปเรียนแพทย์ต่างประเทศเราก็จะได้แบบเปิดหูเปิดตารู้จักคนจากเอ่อหลากหลายประเทศเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะลิงก์ไปถึงข้อสามค่ะ คือเพิ่มโอกาสในการทำงานต่างประเทศนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยู เค ยู เอส จีนนะประเทศนั้นๆที่น้องๆไปเรียนนะคะ หรือว่าประเทศที่เพื่อนๆน้องมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คืออย่างเช่นแบบตัวพี่เนี่ยมีแบบเพื่อนจากหลากหลายประเทศนะคะ มีแบบออสเตรเลีย ยู เค ยู เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มา join class เราก็แบบสามารถแบบถามเขาได้ว่าแบบเอ้ยถ้าสมมติเราจะไปทำงานที่ประเทศ you อ่ะเราจะต้องทำยังไงนะคะ หรือมีรุ่นพี่ที่เคยไปแล้วนะคะ เขาก็จะแบบสามารถแนะนำเราได้ว่าแบบเราจะต้องสอบอะไรบ้างนะคะ หรือว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างให้ได้ไปแบบไป matching หรือว่าไปเข้าระบบของประเทศนั้นๆได้นะคะ หรือแม้กระทั่งประเทศที่น้องๆเรียนอยู่เองก็ตามนะคะ ถ้าเรารู้จักกับอาจารย์นะคะ การที่จะแบบขอเรียนต่อหรืออะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างเป็นไปได้โดยง่ายหรือสะดวกขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะลิงก์กับข้อดีข้อที่สองนั่นเองนะคะ ก็คือเพิ่มโอกาสในการทำงานต่างประเทศมากขึ้นนั่นเอง ข้อดีข้อที่สี่นะคะ ก็คือถ้าเทียบกับที่ไทยแล้วเนี่ยการเรียนแพทย์ต่างประเทศนะคะ จะค่อนข้างมีเวลาเยอะกว่านั่นเองนะคะ หมายความว่าอะไรหมายความว่ามีเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่น หรือมีเวลาอ่านหนังสือสอบเพื่อเตรียมสอบ license ของต่างประเทศนะคะ มีเวลาเยอะตรงนี้มากกว่า เนื่องจากอะไร เนื่องจากแบบการสอบหรือว่าการขึ้นเวรเนี่ยมันจะสบายกว่าเด็กไทยนั่นเองนะคะ เราจะสามารถมีเวลาตรงนี้นะคะ ไปทำกิจกรรมที่เราชอบหรือว่าเตรียมสอบอย่างที่พี่บอกไปแล้วก็ได้นะคะ จะค่อนข้างแบบดีกว่าแล้วก็จะไม่ค่อยแบบเครียดมากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับเด็กไทยนะคะ แต่ว่าก็เครียดตอนที่แบบอ่านหนังสือจะไปสอบเนี่ยแหละทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีข้อที่สี่เนาะข้อที่ห้าเลยนะคะ ข้อที่ห้าเนี่ยข้อดีข้อสุดท้ายก็คือ เราไม่ต้องกลับมาใช้ทุนนั่นเองค่ะทุกคนก็คือถ้าเทียบกับเด็กที่ไทยแล้วเขาต้องใช้ทุนแต่ว่าของเราเนี่ยพอกลับมาแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องมีการใช้ทุนนะคะ เราจะเป็นแบบ free training ก็ได้หรือถ้าเราจะแบบเข้าระบบใช้ทุนก็ย่อมได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเราจะมีทางเลือกที่ที่แบบมากกว่านั่นเองประมาณนี้นะคะสำหรับเด็กต่างประเทศที่กลับมาที่ไทยหรือว่าเรามีโอกาสที่จะแบบไปต่อต่างประเทศเลยก็ย่อมได้นะคะ ก็คือแบบแล้วแต่เราเลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายบางส่วนได้ด้วยถ้าสมมติเราได้ทุนที่เรียนในมอนั้นๆนะคะ ประมาณนี้โดยแบบมันเป็นทุนฟรีอะทุกคนคือแบบเราไม่ต้องใช้ทุนนะคะ ก็คือถ้าสมมติเราได้ทุนจากเอ่อรัฐบาลจากแบบเอ่อประเทศนั้นๆหรือว่าได้ทุนจากมอเองเงี้ยนะคะ ก็คือเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายโดยไม่ต้องใช้ทุนคืนนะคะ ทุกคนประมาณนี้เนาะ และนั่นนะคะก็เป็นทั้งหมด ห้า ข้อดีของการเรียนต่อแพทย์ที่ต่างประเทศนั่นเองนะคะ ก็คืออยากให้คลิปนี้นะคะ เป็นแบบแนวทางเฉยๆนะคะ ทุกคนว่าแบบเออการไปเรียนต่อต่างประเทศอะมันก็มีข้อดีนะ แบบไม่ได้มีแค่แบบข้อเสียอย่างเดียวนะคะ ประมาณนี้เนาะ คือพี่อู๋อะค่ะ ส่วนตัวอยากให้ทุกคนน่ะชั่งน้ำหนักแล้วก็ตัดสินใจก่อนนะคะ ว่าแบบการเรียนแพทย์ต่างประเทศเนี่ยมันเหมาะกับตัวเราไหมนะคะ แบบเราไปเรียนแล้วมันจะแบบเราจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากให้แบบรู้ข้อมูลเยอะๆนะคะ รู้แบบทั้งข้อดีด้านดีของมันนะคะ แล้วก็แบบด้านปัญหาเนี่ยก็คือทุกคนอาจจะแบบเคยอ่านเจอมาบ้างนะคะ ซึ่งแบบพี่อู๋เคยได้ตอบไปในแบบ คิว แอนด์ เอ แล้วเนาะประมาณนี้นะคะ ว่าแบบมันเป็นยังไงหรือระบบการกลับมาทำงานที่ไทยเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะก็คืออยากให้ทุกคนรู้ข้อมูลกว้างๆไว้นะคะสำหรับคนที่แบบอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีปัญหาอยากสอบถามหรือว่ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ก็คือยินดีจะแชร์ประสบการณ์แล้วก็จะแบบตอบคำถามทุกๆคนนะคะ ให้ทุกๆคนเนี่ยเออสามารถตัดสินใจได้ว่าแบบเราควรมาเรียนที่ต่างประเทศหรือว่ามันเหมาะกับตัวเราไหมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักเลย